สร้างงานให้อ้ายบักเจ้าสร้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสร้างงานให้ยายอีกแล้วไอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแม่เลยพี่น้องนั่นแหละแม่เอ้ยเจ็บใจใจไปใส่มาไปเฮ็ดบุญลอยมือมาตินี่นี่นี่สวยสวยไม่ยังสิบอกปะข้าวเหนียวนะอ้าวใจละฮัลโหล
มุมมุมโอ้มุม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 โอ้ลุงเก่งครับ ไปทำบุญร้อยวันพี่ตากมาเหรอ ลุงเก่งไปทำบุญร้อยวันพี่ตากมาเหรอครับ
พี่น้องอ้ายนั่นละนั่นละพี่น้องนั่นละมันนะบังรอลูกไส้สวยเฮ็ดเอง มันเห็นหนูนะมันเห็นหนู มันเลยไล่หนูนะ
ผมทำเองครับ ลุงเก่งผมทำเอง ผมผมเห็นหนู นี่ผมเห็นหนู
มันสาดหางด้วยนะ
ผมเห็นหนูผมก็เลยจะจับหนูให้ยาย เนี่ยเหนียวหาหนูเนี่ย ยายจะภูมิใจในตัวเหนียวไหม
อย่าให้ผัวมื้อนี้ไปเฮ็ดบุญให้เขาสากมาอย่าให้ผัว อย่าให้อย่าให้สิบ่ให้ให้จะได้เว้าก็บ่ได้ดังใจมื้อเช้านี้ก็บ่ซ้ำเช้าบ่ซ้ำเช้าการบ้านก็บ่รู้จักเฮ็ดจักทำ
เหนียว เหนียวเห็นหนูครับ เหนียวเห็นหนู เหนียวเห็นหนูเหนียวก็เลยไล่ตับหนู เดี๋ยวยายยงมายายยงต้องบอกว่าทำไมเหนียวเก่งจังเลย เหนียวเก่งมากเลย เพราะว่าเหนียวตับหนู
อืมสิเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ายายสิยองมึงแล้วยายสิคอนใส่หัวมึงเดี๋ยวรู้เลยนะเดี๋ยวรู้เลย โอ้บักจ่าฝูงผู้นำนี่นะ เดี๋ยวเรามารอยายกลับมาดีกว่าเพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากวัดทำบุญร้อยวันนะครับนี่ผลงานลูกชาย เอาไว้อย่างนี้ก่อน
A few moments later.
แล้วมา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 แล้วนี่
ผลงานครับผลงานเหนียวเองครับ
มาแล้ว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 
เป็นหยัง
ฮะยืดเซเยเซเยเซ
ป๊าด
ผลงานเหนียวเอง ผลงานเหนียวเองยาย ภูมิใจในตัวเหนียวหน่อย
มีหนูเนี่ยมึงมา
เออเหนียวเหนียวเตอหนูเนี่ยหนู
มึงได้บ่ล่ะมึงซาคักปานนี้มึงได้หนูอยู่บ่
เอ้ยเหนียวเตอหนูยายหนูตัวเบอเริ่มเทิมเลย
โอ้ยคือหางานให้กูจะเศร้าแท้เนาะ
เนี่ยยายข้างในมันมีหนูนะเหนียวอยากบอกให้ยายรู้ว่ามันมีหนู
ได้บ่ล่ะหนู
มันมีหนูยายเรากึดึงไว้ก่อน
มึงคันบ่ได้หนูมึงไปเก็บเลย
เออดึงไว้ก่อนดึงหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวยายด่า
ปวดแล้ว
ยายยายเฮ้ยเจ้าเจ้าไปใส่มาจะเป็นบุญลอยมืออีสากมาบ่ยาย
ไปไปไปทำบุญลอยวัน
มาข้าวเหนียวนะไม่ไอ้เอ้าเอ้า
เอาดมทำไมเนี่ย
มาข้าวเหนียวมันเห็นหนูนะโอ้ยบักฮานี่มึงนอนทับหัวลูกหาพอมึงบ่มึงไปเห็นตีลูกนอนอยู่หันน่ะมึงไปนอนทับหัวลูกกันหยัง
ไปเก็บเลยคันว่าเห็นหนูไปเก็บเลย
เหนียวเหนียวหมดแรงแล้ว ยายมันต้องเป็นหน้าที่ของยายแล้วแหละในการเก็บหนูต่อ
ปวดแล้ว หาแต่เรียกให้กูน้องมึงนั่น
ยายด่าเราอยู่หรือเปล่านะฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
กูกระดามึงนั่นล่ะ
ทำตามมิบปิ๊บไปก่อนยายไม่ค่อยรู้เรื่อง
มาแตะวัดก็สิได้จมในบาดนี้
พ่อยายยายเดี๋ยวมีอะไรจะฟ้อง พ่อฉี่ใส่ตู้กับข้าวยายด้วยเห็นไหมนะน้ำเหลืองๆนองๆเลยนู่นน่ะ
อืมมีแต่แนวเนาะ
เออ พ่อฉี่ใส่พ่อฉี่ใส่
หนีเลยไม่กิน
นี่แหละสิบ่ให้ด่าได้จังไหนลูกผัวแต่ละมือแต่ละเดนี่บ่มีผู้ใดเรียบร้อยไปแต่ฮักไปแต่ แพงคือสวยจังตัว
แม่นอยู่อีหล่ะเนาะ
แม่นอยู่ตั้งแต่อีสากจากไปนี่ย่าก็ต้องมาปวดหัวสวยต้องมาคุ้มฝูงแทนนี่
น่ารัก น่ารักจะตาย
เอ้ยมาจูบจักบาทเนี่ยเอ้ย
อืม รักดีลูกข่อย
ยายยายเจ้าใส่ลิตาลีนบ่เจ้าคือปากเหม็นแท้
อ้าว
ตั้งแต่อีสากมาอยู่นี่ครบลอยมือนี่เอ้ยสวยต้องขึ้นมาคุ้มผัวคุ้มลูกเองอย่าบ้าบอกเขาเจ้าเป็นจ้าฝูงเธอสวยนี่แหละจ้าฝูง
อ้วนตัวไล่มันไล่ปานใด
ตีมันเลยบอกเขาเจ้าน่ะ
ห้านี่
ตีมันเลยนี่นี่นี่ตีมันตีมันยายตีมัน ลูกกะกัดเงี้ยวกับบรรลุจากที่จากทาง
จะเป็นดื้อจะเป็นดื้อ
เท่าไอ้ตายเอาซื่อๆนี่แหละ
เท่าตายเท่า
เออเท่าตายซื่อจมผัวเออโอ้ยอย่าเส้นจะใส่บนแล้วก็มีอะไรกินไม่ได้
เท่า.